สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ IT360 Channel นะครับ และนะฮะวิดีโอชุดนี้นะครับจะเป็นวิธีการนะครับ Backup Bookmark Firefox นั่นเองนะครับ วิธีการก็จะมีดังนี้นะครับ เดี๋ยวเราไป ดูวิธีการกันเลยนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ สร้างโฟลเดอร์นะครับ ขึ้นมานะครับ แล้วก็ พิมพ์อะไรก็ได้นะฮะ ให้ทราบถึง ไฟล์ที่ท่านผู้ชมจะนำมาไว้ในนี้นะครับ ก็คือเป็นไฟล์ bookmark นะครับ ผมตั้งชื่อว่า export Firefox แล้วกันนะฮะ และในลำดับต่อไปนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกที่ Mozilla Firefox เลยครับผม นะครับ ตัว Mozilla Firefox ของเราก็จะขึ้นมาแล้ว แล้วทีนี้ก็คือวิธีการ export bookmark ออกมาเนี่ยจะมีวิธีการอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ก็คือให้เรากดที่ตัว แถบเครื่องมือตัวนี้นะฮะ ด้านขวามือผมนะฮะ แล้วก็มาที่ show all bookmark ตรงนี้นะครับ กดคลิกเลยครับผม ทีนี้นะครับเราก็จะมา export ก็คือให้มาที่ตัวแถบเมนูนี้นะครับ ก็คือ import and backup นะครับ แล้วก็มาเลือก export bookmark to เอช ที เอ็ม แอล ครับ กดคลิกเลยครับผม ทีนี้นะฮะท่านผู้ชมก็ นำมาใส่ไว้ในโฟลเดอร์ที่เราตั้งชื่อไว้นะฮะว่า export Firefox นะครับ ทีนี้เราก็เซฟ เอาละครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะมา import ตัวไฟล์ที่เราจะ ที่เราได้ export ออกไปแล้วนะครับ เราจะ import เข้ามานะครับ ก็ไปที่แท็บเครื่องมือด้านบนเหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปที่ show all bookmark นะครับ เพื่อที่จะ import ตัว ไฟล์ที่เรา backup นะฮะ กด import bookmark from เอช ที เอ็ม แอล ครับ ทีนี้เราก็ไปเลือก export Firefox folder ที่เราสร้างไว้นะฮะ กดคลิกครับ แล้วกด Open ครับ กดปิดนะครับ ทีนี้ ตัว bookmark ที่เราได้ bookmark ไว้ก็จะกลับมา แล้วนะฮะ เรียบร้อยครับ ในส่วนของ การ Backup Bookmark บน Firefox นั่นเองนะครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ